เรียนคณะผู้บริหารและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน สรุปผลการดำเนินงานของกศน.อำเภอน้ำปาด ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2565 มีดังนี้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอน้ำปาด จัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรพุทธศักราช 2551 ทั้ง 3 ระดับ ได้แก่ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยครูกศน.ตำบล พบกลุ่มในพื้นที่ทั้ง 7 ตำบล โดยได้รับการนิเทศจากผู้บริหาร ครู ครูอาสาสมัคร เพื่อให้ข้อเสนอแนะในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง โครงการอื่น ๆ โครงการภาษาอังกฤษเพื่ออาชีพและการค้าขาย ดำเนินการระหว่างวันที่ 25-27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ณ กศน.อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 20 คน การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน นั่งที่ไหนอ่านที่นั่น ในชุมชน ณ บ้านห้วยไคร้ ตำบลแสนตอ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์
งานตามนโยบาย วันที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 บุคลากรกศน.อำเภอน้ำปาด ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. พิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล 2. พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมอำเภอน้ำปาดเฉลิมพระเกียรติ ตำบลแสนตอ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์
งานบุคลากร ระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นายณัฐินันท์ มาวัน ครูกศน.ตำบล ร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อการจัดการศึกษา ตามหลักสูตรการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 สำนักงานกศน. จังหวัดอุตรดิตถ์ ณ ห้องประชุมคัทลียา โรงแรมฟรายเดย์ อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ ระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นางสาวดารุณี กาบบัว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าปลา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอน้ำปาด พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอน้ำปาด เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรเรื่องการนิเทศภายในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดอุตรดิตถ์ ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมคัทลียา โรงแรมฟลายเดย์ อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ งานส่งเสริมภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ นางสาวดารุณี กาบบัว ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอท่าปลา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน.อำเภอน้ำปาด มอบหมายให้นางสาวอัญชชน ขันธเสน ครูผู้ช่วย เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอน้ำปาด ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารทางราชการของหน่วยงานต่างๆ และแจ้งข่าวสารของกศน. ให้หน่วยงานอื่นได้รับทราบ ณ ห้องประชุมอำเภอน้ำปาดชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ในวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ในวันที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นางสาวสราลี พรหมมา ครูอาสาสมัคร กศน. ร่วมประชุมพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา จังหวัดอุตรดิตถ์ ประจำปี 2565 ครั้งที่ 1 ณ ห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์ เขต 1 อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ ในวันที่ 8 และวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นางสาวดารุณี ท้าวพา ครูอาสาสมัคร กศน. ร่วมเป็นวิทยากรวิชาชีพ การทำน้ำยาล้างจาน และการทำน้ำยาซักผ้า ในโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยสถานีตำรวจภูธรน้ำปาด พร้อมทั้งจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยนางสาวอัญชลีพร นนด้วง บรรณรักษ์ ณ บ้านห้วยไคร้ หมู่ที่ 9 ตำบลแสนตอ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ในวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ครู กศน. ตำบลแสนตอ ครู กศน. ตำบลน้ำไคร้ และครู กศน. ตำบลเด่นเหล็ก นำคณะกรรมการ สสปชต. ทั้ง 3 ตำบล เข้าร่วมโครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบล สสปชต. การอบรมเสริมสร้างความรู้ตามหลักสูตรพลเมืองคุณภาพรุ่นที่ 1 ดำเนินงานโดยสำนักงาน กกต. จังหวัดอุตรดิตถ์ ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลฟากท่า อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นางสาวกัลยากร องกุณะ ครู กศน. ตำบลเด่นเหล็ก ร่วมมอบพันธุ์ปลา รวมพลังแก้จนคนน้ำปาด ตามโครงการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ บ้านแก่งปลาจ้อย หมู่ที่ 6 ตำบลเด่นเหล็ก อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ในวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นางสาวดารุณี กาบบัว ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอท่าปลา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน.อำเภอน้ำปาด มอบหมายให้บุคลากร กศน.อำเภอน้ำปาด ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ ที่ว่าการอำเภอน้ำปาด และบริเวณถนนเทศบาลตำบลน้ำปาด อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ในวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นางสาวอัญชชน ขันธเสน ครูผู้ช่วย ร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินในกิจกรรมวาดภาพ และจัดนิทรรศการศิลปะ วอลแกลเลอรี่ เฉลิมพระเกียรติ ใต้ร่มพระบารมี พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในดวงใจ โดยตัดสินภาพวาดของเด็กนักเรียนในโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์ เขต 2 ณ หอประชุมไกรลาศอุทิศ โรงเรียนชุมชนไกรลาศวิทยาคม อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ค่ะ สำหรับผลการดำเนินงานของ กศน.อำเภอน้ำปาด ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ก็มีเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนถัดไป สวัสดีค่ะ